The Standard ร่วมกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จัดงาน Step Life Marathon งานวิ่งมาราธอนที่ให้แรงบันดาลใจและเป็นกันเอง วันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดอุทัยธานี กับ route วิ่ง สาม ระยะ สิบสอง กิโลเมตร ท้าทายระดับ Beginner ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร up spec ความท้าทายสู่ Half Marathon และ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร Full Marathon ที่เก็บครบทุกไฮไลท์ของตัวเมืองอุทัยธานี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่ race dot thai dot run The Standard Member รับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเจอกันที่งาน Step Life Marathon
ในโลกที่มีทั้งปิ้งย่างชาบูบุฟเฟ่ทั้งหลายนะครับหนึ่งใน ภัยอันตรายต่อเรามากก็คือไขมันครับเวลาที่เราไปตรวจสุขภาพเนี่ยครับบางคนอยากจะโกงผลตรวจสุขภาพโดยการที่หยุดกินบุฟเฟ่ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างชาบูสักวันสองวันนะครับเพื่อหวังว่าไปตรวจแล้วเนี่ยค่าคอเลสเตอรอลค่าไขมันต่างๆในเลือดเนี่ยมันจะไม่เยอะแล้วก็จะไม่โดนคุณหมอว่าเอานะครับ แล้วไขมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันดีหรือว่ามันไม่ดีมันอันตรายต่อสุขภาพยังไงบ้างวันนี้นะครับผมข้าวต้นสมบูรณ์แล้วก็ Top to Toe จะพาทุกคนย้อนวัยกลับไปสมัยมัธยมเลยครับเรามาทำความรู้จักกับไขมันใหม่ตั้งแต่พื้นฐานเลยว่าไขมันมันมีกี่ประเภทถ้าเรากินเยอะเกินไปแล้วมันจะไปสะสมในร่างกายยังไงแล้วมันอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรายังไงบ้างจะได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยมากขึ้นครับ
Top to Toe พอดแคสต์สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
เวลาเราพูดถึงไขมันนะครับในยุคสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคำที่ดู negative แล้วก็เป็นลบมากๆเลยว่าแต่ละคนก็รู้ว่าไขมันหรือว่ามันเนี่ยมันอร่อยแต่กินเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันทำลายสุขภาพนะครับซึ่งทั้งๆที่จริงแล้วตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยเรามักจะได้ยินว่าต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่และหนึ่งในนั้นมีหมู่ที่เป็นไขมันด้วยนั่นก็แสดงว่าจริงๆแล้วไขมันเนี่ยมันไม่น่าจะส่งผลร้ายต่อร่างกายอย่างเดียวนะแต่ว่าร่างกายของเราต้องการไขมันด้วยครับซึ่งถูกต้องอย่างนั้นเลยครับไขมันนะครับจริงๆแล้วเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของร่างกายมากๆนะครับและก็ยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของทุกๆอวัยวะทุกๆเนื้อเยื่อของร่างกายเลยรวมไปถึงเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารสำคัญต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหรือว่าสารเคมีต่างๆที่ทำให้ร่างกายของเรานะครับมีภาวะสมดุลและก็ทำงานได้อย่างปกติครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะกินไขมันแต่ไม่ใช่ไขมันทุกชนิดเป็นไขมันที่ดีนะครับมันก็มีไขมันตัวร้ายเหมือนกันที่สามารถจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักไขมันทุกประเภทเลยครับที่เรามักจะกินเข้าไปนำเข้าไปสู่ร่างกายของเราครับผมขออนุญาตย้อนไปทางชีวะแล้วก็เคมีนิดหนึ่งนะครับตอนที่เราเรียนสมัยมัธยมนะครับผมอยากให้ทุกคน จินตนาการถึงกิ๊บดำครับ กิ๊บที่ติดผมเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับกระเปาะ แล้วก็มีขายื่นออกมาสองขาใช่ไหมครับ คือเวลาเราพูดถึงไขมันนะครับ โครงสร้างของไขมันเนี่ยจินตนาการง่ายๆเหมือนกิ๊บดำเลยครับ จะมีส่วนที่เป็นกระเปาะ นะครับ เป็นแท่งๆอย่างนี้ แล้วก็มีส่วนที่เป็นขายื่นออกไปสามขานะครับ อาจจะเป็นกิ๊บสามขาแล้วกันนะครับ ส่วนที่เป็นกระเปาะมันเรียกว่าส่วนที่เป็นกลีเซอรอลนะครับ แต่ส่วนที่เป็นขาเนี่ยมันคือส่วนของกรดไขมันที่เป็นยาวๆ เป็นคาร์บอนต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปยาวไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ด้วยความที่ไขมันทุกชนิดเนี่ยโครงสร้างจะคล้ายๆกันหน้าตาแบบเหมือนกิ๊บดำเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถแบ่งไขมันออกได้เป็นกลุ่มๆตามรูปร่างหน้าตาของไอ้เจ้ากิ๊บดำเนี่ยแหละครับ ตัวแรกนะครับเราเรียกมันว่าไขมันอิ่มตัวหรือว่า saturated fat ไขมันอิ่มตัวคืออะไร ไขมันอิ่มตัวนะครับ คือไขมันที่เจ้ากิ๊บดำขาของกิ๊บดำเนี่ยไม่มีการงอเกิดขึ้นเลยครับ เป็นขาที่มันตรงเรียวยาว เนื่องมาจากไอ้เจ้าคาร์บอนอะตอมหรือว่าตรงส่วนขาเนี่ยนะครับ มัน จับมือกันด้วยแขนอันเดียวหรือว่าพันธะเดียวไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายมันก็เลยได้ไขมันที่หน้าตาเหมือนกิ๊บดำที่ขาของมันไม่มีการงอ นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเจ้ากิ๊บดำเนี่ยครับมาเรียงซ้อนต่อกัน ให้แน่นๆเนี่ยครับมันก็จะซ้อนแล้วก็แพ็คกันได้แน่นเลยถูกไหมครับ ก็เปรียบเหมือนกับว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในอุณหภูมิห้องเนี่ยมันมักจะเป็นของแข็งครับก็คือแพ็คกันแน่น จินตนาการไปถึงพวกมันหมูไขมันจากสัตว์เนี่ยนะครับพวกนั้นแหละคือไขมันอิ่มตัวครับ อ่ะทีนี้มีไขมันอิ่มตัวแล้ว มีไขมันอีกกลุ่มหนึ่งครับก็หลายๆคนอาจจะเดาได้เรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัว หรือว่า unsaturated fat นะครับ สามารถจินตนาการได้ง่ายๆ มันคือเจ้ากิ๊บดำที่ขาของมันเนี่ยนะครับเกิดการงอขึ้นครับ ขาเนี่ยอาจจะงอหนึ่งขา งอทั้งสองขา หรือจะงอทั้งสามขาเลยก็ได้นะครับ เหตุผลที่มันงอเพราะอะไร เพราะว่า ตัวคาร์บอนอะตอมที่อยู่ตรงขาเนี่ยนะครับ มันจับกันด้วยพันธะคู่ ฟังดูอาจจะเริ่มยากนะครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าขามันจะงอแล้วกัน พอเจ้ากิ๊บดำขามันงอเนี่ยครับ แล้วเอามาเรียงต่อๆกันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะแพ็คกันได้แน่น เหมือนกับไขมันอิ่มตัว เพราะว่าขาตรงกิ๊บมันตรงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่กันอย่างหลวมๆครับ ไขมันไม่อิ่มตัวที่เรามักจะคุ้นเคย มันก็เลยมักจะมาในรูปของของเหลว ก็คือพวกน้ำมันต่างๆนั่นเองครับ ไขมันไม่อิ่มตัวก็ยังสามารถที่จะแบ่ง ออกเป็นกลุ่มย่อยๆได้อีกสองกลุ่มนะครับคำอาจจะเริ่มยากขึ้นนิดนึงคือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อนครับสิ่งที่ต่างกันของเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อนเนี่ยมันคือปริมาณพันธะคู่ที่คาร์บอนอะตอมต่อตรงขากิ๊บดำนี่แหละว่ามันจะงอยังไงนะครับเอาเป็นว่า ทั้งสองกลุ่มนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวทั้งคู่แล้วกันครับ อาหารที่จะมีไขมันไม่อิ่มตัวนะครับมักจะเป็นอะไรมักจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยครับ ชนิดของน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันสุขภาพไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวนะครับน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันงาต่างๆนะครับน้ำมันที่เป็นกลุ่มไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยครับมักจะทนความร้อนได้ต่ำกว่าซึ่งก็มักจะเหมาะกับการนำมาผัดมากกว่าการนำไปทอดนะครับแตกต่างจากน้ำมันที่เป็นกลุ่มน้ำมันที่เป็นไขมันอิ่มตัวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มอย่างเงี้ยครับที่อาจจะเหมาะกับการนำไปทอด deep fry เลยเพราะว่า มันสามารถที่จะทนความร้อนได้ดีกว่านั่นเองครับนอกจากนี้ไขมันไม่อิ่มตัวยังมีอะไรครับอาหารสุขภาพต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลนะครับ แซลมอนทูน่านะครับที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหรือว่าพวกโอเมก้าต่างๆนะครับรวมไปถึงอะโวคาโดนะครับแล้วก็พวกถั่วธัญพืชต่างๆพวกนี้มักจะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวอยู่ในนั้นครับ นอกจากนี้หลายคนอาจจะเคยคุ้นๆกับคำว่าโอเมก้าเคยได้ยินโอเมก้าเนาะแล้วก็เอ้ยโอเมก้าเป็นสิ่งที่ดีนะโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้านะครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงเลยกันเป็นเกร็ดว่าเอ๊ะไอ้เจ้าโอเมก้ามันคืออะไร ย้อนกลับไปที่เจ้ากิ๊บดำครับ กิ๊บดำมันมีขาใช่ไหมจริงๆเราเรียกขาฝั่งฝั่งปลายของกิ๊บเนี่ยครับฝั่งนั้นเราเรียกมันว่าฝั่งโอเมก้าครับทีนี้โอเมก้าสาม หก เก้ามันคืออะไรมันคือการนับย้อนกลับมาครับว่าเอ้ยไอ้เจ้าพันธะคู่เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งคาร์บอนตำแหน่งที่เท่าไหร่ถ้านับย้อนกลับมาหนึ่ง สอง สามแล้วเจอพันธะคู่อันนั้นน่ะเราเรียกมันว่าโอเมก้าสามถ้าต้องนับกลับมาอีกตึ๊กตึ๊กตึ๊กหกตัวเราเรียกมันว่าโอเมก้าหกแล้วก็โอเมก้าเก้านะครับเจ้าโอเมก้าสามกับเจ้าโอเมก้าหกเนี่ยคือกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวส่วนโอเมก้าเก้าจะเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยก็มักจะดีต่อสุขภาพของเราครับ อ่ะมาถึงไขมันอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่สาม เราเรียกมันว่าไขมันทรานส์ครับถ้าใครที่เป็นคนรักสุขภาพเนี่ยจะเริ่มรู้นะครับว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ได้ยินไขมันทรานส์เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยอย่างในอเมริกาเนี่ยมีการแบนแล้วนะครับห้ามใช้อะไรก็ตามที่ผลิตด้วยไขมันทรานส์ครับไขมันทรานส์เกิดจากอะไรมันเกิดจากการดัดแปลงไอ้เจ้าไขมันไม่อิ่มตัวที่เป็นกิ๊บที่ขามันงอเนี่ยครับทำให้ขามันเนี่ยเหยียดตึงมากยิ่งขึ้นครับจากงอๆเนี่ยกลายเป็นตึงแล้วทำให้มันแพ็คกันแน่นขึ้นกลายเป็นไขมันอิ่มตัวนั่นเองซึ่งมันเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเติม อะตอมไฮโดรเจนลงไปตรงบริเวณขาของกรดไขมันนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนกรดไขมันไม่อิ่มตัวกลายเป็นกรดไขมันอิ่มตัวที่เป็นไขมันทรานส์เนี่ยครับก็จะเจอในอาหารอย่างพวกมาการีนแล้วก็เนยขาวนะครับเป็นสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงมากๆ แล้วก็ใครที่ชอบกินของทอดต้องระวังให้ดีครับ ถ้าเกิดว่าการทำของทอดนั้นเกิดจากการใช้ไขมันหรือว่าน้ำมันที่เป็นน้ำมันทรานส์หรือว่าไขมันทรานส์เนี่ยอันตรายกับร่างกายมากๆนะครับทีนี้กินไขมันทรานส์แล้วมันไม่ดียังไง ไขมันทรานส์ครับกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันส่งผลต่อปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานะครับ โดยเฉพาะมันจะไปเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีครับ หรือหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยจากการไปตรวจสุขภาพว่ามันชื่อว่า แอล ดี แอล นะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังจะไปลดปริมาณคอเลสเตอรอลตัวดีด้วย หรือว่าที่ชื่อว่า เอช ดี แอล นั่นเอง แล้วอย่างนี้คอเลสเตอรอลมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาพูดเจาะคอเลสเตอรอลกันต่อเลยนะครับ คอเลสเตอรอลนะครับจริงๆแล้วมันเป็นสารกลุ่มประเภท ไลโพโปรตีนหรือว่าเกิดจากการรวมตัวกันของไขมันแล้วก็โปรตีนครับคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งได้ง่ายๆแล้วกันเป็น สอง กลุ่มก็คือ แอล ดี แอล กับ เอช ดี แอล นะครับ แอล ดี แอล ย่อมาจาก Low Density Lipoprotein นะครับ cholesterol ส่วน เอช ดี แอล ก็คือ High Density Lipoprotein Cholesterol เฮ้ยทำไม low มันถึงไม่ดี Low density นั่นหมายความว่าปริมาณสัดส่วนของไขมันมันเยอะกว่าโปรตีนครับ เพราะไขมันเนี่ยมันค่อนข้างหนาแน่นน้อยกว่าโปรตีน มันก็เลยเกิดเป็นโมเลกุลที่มีความหนาแน่นน้อยนั่นเอง แอล ดี แอล ถึงเป็นตัวแย่ แต่ เอช ดี แอล ถึงเป็นตัวดีนะครับ เอช ดี แอล เนี่ยครับทำไมเป็นตัวดี เพราะว่า เอช ดี แอล เนี่ยสามารถที่จะคอยกำจัดไอ้เจ้า แอล ดี แอล หรือว่าตัวคอเลสเตอรอลตัวร้ายๆมันสามารถจะวิ่งเข้าไปตามเส้นเลือดส่วนต่างๆ แล้วก็คอยกำจัด คอเลสเตอรอลตัวร้ายได้นะครับ ในขณะที่ไอ้เจ้า แอล ดี แอล เนี่ยครับมันจะไปพอกพูนตามเส้นเลือดนะครับทำให้ ช่องว่างของเส้นเลือดที่เป็นถนนให้เลือดวิ่งเนี่ยมันตีบลงเลือดมันก็จะไหลไม่ดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเส้นเลือดส่วนไหนไปเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญสำคัญยกตัวอย่างเช่น หัวใจหรือว่าสมองเนี่ยนะครับมันก็จะอาจเป็นโรคหัวใจ หรือว่าเส้นเลือดตีบในหัวใจ หรือว่าเส้นเลือดตีบในสมองได้นะครับหรือว่าเป็น stroke นั่นเอง อาการเหล่านี้นะครับก็มีสาเหตุมาจากคอเลสเตอรอลตัวร้ายนั่นเองครับทีนี้คอเลสเตอรอลเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้างนะครับ ต้องบอกว่าคอเลสเตอรอลเป็นสิ่งที่เจอได้เฉพาะในสัตว์ไม่เจอในพืชเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรากินเนื้อสัตว์ไขมันจากสัตว์ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยเราก็จะได้คอเลสเตอรอลเข้าไป หรือว่าการที่เรากินกรดไขมันอิ่มตัว แล้วก็ไขมันทรานส์เข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นวัตถุดิบสำคัญเลยที่จะเอาไปสร้างคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายของเรานะครับ ดังนั้นการที่เรากินพืชเยอะๆ หรือว่าการที่คนหันมากินอาหารที่เป็น plant based มากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงที่จะเอาคอเลสเตอรอลเข้าไปสู่ในร่างกายของเราครับ ทีนี้นอกจากคอเลสเตอรอลนะครับเวลาเราไปตรวจสุขภาพเนี่ยจะมีค่าอีกหนึ่งค่าที่คนมักจะให้ความสำคัญก็คือไตรกลีเซอไรด์ครับไตรกลีเซอไรด์เกิดจากอะไรนะครับ มันเกิดมาจากการที่เรากินอาหารเข้าไปเยอะเกินกว่าความต้องการของร่างกาย ง่ายๆ คือกินแคลอรี่เข้าไปเยอะเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งหรือว่าน้ำตาลนะครับ พอเรากินแป้งน้ำตาลเข้าไปเยอะเกินไปเนี่ยครับ มันจะไปไหนอะมันก็จะถูกสะสมแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างให้กลายไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ครับ ไตรกลีเซอไรด์นะครับมันก็จะไปบล็อกเส้นเลือดของเราทำให้เกิดการอุดตัน ทั้งไตรกลีเซอไรด์แล้วก็คอเลสเตอรอลนะครับก็จะทำให้เกิดโรคตามมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนความดันเบาหวานนะครับไขมันอุดตันในเส้นเลือดทำให้เกิดโรคหัวใจรวมไปถึงเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหรือว่า stroke ด้วยนะครับ ทีนี้เรารู้จักทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์นะครับ เวลาเราไปตรวจสุขภาพเนี่ยก็จะมีค่าของคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ที่ควรจะเป็นนะครับ อย่างคอเลสเตอรอลนะครับไม่ควรจะเกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือว่าเลือด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ ในขณะที่ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยค่าไม่ควรจะสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แล้วถ้าจะแตกตัวคอเลสเตอรอลให้ละเอียดกว่านั้นนะครับ ตัว เอช ดี แอล หรือว่าคอเลสเตอรอลตัวดีนะครับควรจะมีค่าสูงกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรก็จะดีมากนะครับ ในขณะที่เจ้าคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือว่า แอล ดี แอล เนี่ยครับค่าไม่ควรจะเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปตรวจสุขภาพนะครับ ก็เทียบตารางเลยครับ แล้วก็คอยมอนิเตอร์ตัวเองว่าตอนนี้พฤติกรรมของเรามีความเสี่ยงที่จะมีไขมันตัวร้ายทั้งคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์มากน้อยแค่ไหนครับ แต่ทีนี้ เราจะมีคอเลสเตอรอลหรือว่าไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไขมันตัวร้ายในร่างกายมากน้อยเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็แบ่งได้ สอง กลุ่มง่ายๆเลยครับ อย่างแรกคือพันธุกรรม อย่างที่ สอง คือพฤติกรรมนะครับ ผมขอเรียกง่ายๆเลยกัน ไอ้เจ้าพันธุกรรมเนี่ยมันคือแต้มบุญครับที่เรา ได้มาเป็นของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่างที่ สอง พฤติกรรมเนี่ยมันคือบาปบุญที่คุณทำตัวคุณเองนะครับ เรามาเริ่มจากแต้มบุญหรือว่าพันธุกรรมก่อนแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าพันธุกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาเราเลือกไม่ได้นะครับ แต่มันก็สามารถที่จะใช้ในการป้องกันตัวเองได้ โดยการสำรวจครับว่าคนในครอบครัวในตระกูลวงศาคณาญาติของเราเนี่ยนะครับ มีใครที่เคยเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคความดันบ้างนะครับ ถ้าเรามีญาติพี่น้องของเราเป็นโรคพวกนี้เยอะๆ นั่นหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยครับก็มีความเสี่ยงที่ไขมันจะสะสมในร่างกายของเราได้ง่าย เพราะอาจจะมีระบบการเผาผลาญไขมันที่ไม่ดีเหมือนกับคนอื่นนะครับทำให้เราต้องระวังตัว พยายามสร้างบุญเยอะๆนะครับด้วยการดูแลแล้วก็มี healthy lifestyle เนื่องจากแต้มบุญเราอาจจะมาน้อยนะครับตั้งแต่ต้น ในขณะที่ใครก็ตามนะครับที่อาจจะแต้มบุญดีกว่าเพื่อนก็คือในครอบครัวเนี่ย ไม่มีใครที่เป็นโรคหัวใจเลยนะครับ หรือว่ามีความเสี่ยงเส้นเลือดอุดตันต่างๆนะครับ ความดันเบาหวานเนี่ยก็ถือว่าโชคดี ก็อาจจะใช้ร่างกายของเราได้ สนุกสนานมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆ แต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะครับ ก็ยังต้องระวังแล้วก็มอนิเตอร์ปริมาณคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์อยู่สม่ำเสมอครับ ทีนี้ไม่ว่าคุณจะแต้มบุญเยอะหรือน้อยนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่าเราควรจะรักษาสุขภาพแล้วก็มีวินัยในการนำปริมาณไขมันเข้าไปในร่างกายที่ดีน่าจะดีกว่าครับ อย่างแรกคือเรื่องของการกินครับ วันนี้ผมนำไขมันมาให้ทุกคนรู้จักและหลายตัวเลยนะครับ คือไขมันไม่อิ่มตัว อิ่มตัว แล้วก็ไขมันทรานส์ แน่ๆเลยครับ เราควรจะเลือกกินไขมันที่ไม่อิ่มตัวให้เข้าไปเยอะที่สุดและหลีกเลี่ยงทั้งไขมันทรานส์แล้วก็ไขมันที่อิ่มตัวนะครับ เวลาที่เราจะกินอาหารแต่ละมื้อ เวลาที่เราไปซื้ออาหารอาจจะสำเร็จรูปแล้วก็มีฉลากโภชนาการดูซะหน่อย สังเกตซะหน่อยครับว่าอาหารแต่ละชิ้นที่เราจะเอาเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมันมีไขมันแต่ละประเภทอยู่เท่าไหร่บ้าง และก็พยายามลดปริมาณไขมันที่ไม่ดีออกไปให้มากที่สุดครับ มีคำแนะนำด้วยนะครับว่าวันหนึ่งเราควรจะได้รับพลังงานที่มาจากไขมันเนี่ย ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดที่เราต้องการต่อวันนะครับ และปริมาณไขมันที่เรากินเข้าไปทั้งหมด ไม่ควรจะเป็นไขมันที่อิ่มตัวเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไขมันทรานส์กินให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ไม่กินเลยดีที่สุด นั่นคือเรื่องของการกินนะครับ นอกจากนี้ครับ การไม่กินแอลกอฮอล์ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยได้มากๆนะครับ เพราะการกินแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ระบบเผาผลาญไขมันเนี่ยมันแย่ลง แล้วก็ทำให้ไขมันเนี่ยไปอุดตันตามเส้นเลือดได้ดีมากยิ่งขึ้น ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไขมันเนี่ยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันแทรกแล้วก็ไปพอกพูนอยู่ในเซลล์เยื่อบุ บริเวณเส้นเลือดแล้วนะครับ มันก็จะค่อยๆป่องป่องป่องออกมานะครับ แล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยวิ่งเข้าไปไม่ดีนะครับ อันตรายมากๆครับ สุดท้ายนะครับ นอกจากจะเลือกกินไขมันที่ดีเข้าไปในร่างกาย เลี่ยงการกินแอลกอฮอล์แล้วนะครับ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อย่างน้อยควรจะออกกำลังกายอาทิตย์ละสามครั้ง ครั้งละครึ่งชั่วโมงก็จะดีครับ จะทำให้เราเผาผลาญแล้วก็กำจัดไขมันส่วนเกิน แล้วก็ลดความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการมีไขมันมากเกินไปครับ และครั้งต่อไปผมจะมาเล่าให้คนที่อยากจะควบคุมแล้วก็ลดปริมาณไขมันในร่างกายครับ ว่าเราจะมีทริคแล้วก็จะแฮกร่างกายในการลดไขมันให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดได้ยังไงครับ